สวัสดีค่ะ
เอาอะไรเหรอคะ
ถ่ายแล้วค่ะ <laughs> อันนี้มาช่องอะไรคะเสาร์อาทิตย์
ตามติดชีวิตลูกครูสายเปย์
โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ยอย่าเพิ่งบอก
แกะกล่อง
ฮะ
เฮ้ยอันนี้แกะถุงค่ะ
อะไรนะ
แกะถุงปริศนา มันไม่ปริศนาเลยอ่ะมันใหญ่มาก
เหรอ อ๋อมันคืออะไรเนาะเนี่ยมาดูสิ อือหือใหญ่มากค่ะ อันนี้สั่งใน
ซอฟปี้
ไหนคะ
อุ้ย
Shopee นะคะแอปส้มนะคะ
มันโดนพลาสติกข้าง
ราคาเท่าไหร่นะลูก1,000เท่าไหร่ ฮะ
3,000ไม่ใช่เหรอ
พัน
เอาเหรอ
พันกว่าบาทเองค่ะ มาดูว่ามันจะได้กี่ชิ้นเนี่ย อันนี้เป็นห้องใหม่น้องออมออม แต่ก่อนนางก็จะนอน ที่นอนลายๆนะคะ โอ้โห มีอะไรคะเนี่ย โชว์หน่อยค่ะ
มันข้างค่ะ
อ๋อ หมอนข้างค่ะ
โอ้แล้วอันนี้ก็ทิ้งไปเลยนะคะไอ้เน่าค่ะ
<laughs> ไอ้เน่าทิ้งได้เลย มีหมอนข้างหนึ่ง มีอะไรอีกคะ
อันนี้เป็นหมอน
อืม เป็นหมอน
มันจะมีผ้าให้ใส่อยู่ หรือเปล่าที่หนูมันเจอหมอนข้างอีกอันนะคะ
อืม
สามอย่างแล้วอันนี้
อืม สามอย่างละ
ผ้าห่ม หนามาก
หนาวมาก
อุ้ยเราจะเก็บถุงเลย โอ้
มีอะไร โอ้ ได้สองอันเลยเหรอคะ อ๋อ อันนี้คือมีหมอนข้างสอง แล้วก็
มันใหญ่มากอ่ะ
มีหมอนหนึ่งอ่ะ มันใหญ่มาก แล้วทำยังไงเราจะเอาออกมาได้เนี่ย
หนูเอาหมอนอีกอันออกมา
เอาหมอนอีกอันหนึ่งก่อน โอ้ ได้หมอนสองอัน
ใช่ค่ะแล้ว
โอ้ได้หมอน
ถ้ารวมก็
เป็นสี่ โอ้โห
4 5 6
คุ้มค่ามาก อันนั้นคืออะไรน่ะ ที่หนูเอาออกมาน่ะ
อันไหน
น่ะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นผ้าห่มค่ะ
ฮะ
นี่
อันนั้นคืออะไร
น่าจะเป็นผ้าห่มอันนี้ที่ใส่พวกหมอนข้างกับหมอน
อ๋อ ลายอะไรนะ
มาค่ะถึงลายของพี่ใหญ่
อ่ะนี่ค่ะ ดึงแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้คือ
ทอปเปอร์
topper ลองแกะเลยค่ะ
แกะไหนก่อนคะ
แกะไอ้ที่น่ะ หนูจะได้ปูไงคะ
เอา topper ก่อนนะ
เออ topper ก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
หนาเท่าไหร่อันนี้ก็ตัดได้
มาดูสิ ลายอะไรคะเนี่ย ลายอะไรคะ มีเท้าด้วย
ลายมากค่ะ
อ๋อ สีน้ำเงินเข้มมากค่ะ อือหือ
ขอบคุณค่ะ
1,300 เท่าไหร่นะ
ปะ เดี๋ยวจะดูกัน
เดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ดูนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ได้ทั้งหมด มีนี่ค่ะที่นอน มีผ้าห่ม แล้วก็มีหมอน
หนึ่ง ได้
4 ใบนะคะหมอนหนุน2
ราคา
แล้วก็หมอนข้าง2 แล้วก็นี่นะคะ
ราคา
เขาก็จะให้อันนี้มา
1,356
อะไรนะ
ราคา 1,356 บาท
อ๋ออาหนูรู้ได้ยังไง
ขอไปดูสมุดรายรับรายจ่าย
อ๋อเขามีสมุดรายรับรายจ่ายนี่ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
เอออยากให้ดูสิ
สมุดรายรับรายจ่ายของน้อง
วาดกระโปงมากเลยนะ
ออมออมนะคะเขาก็จะมี
หนูวาดกระโปงมาก
สมุดรายรับรายจ่ายนะคะ ที่นอนนี้
กลายเป็นสมุดวาดรูปแล้วค่ะ
เขาซื้อเองนะคะ นี่ น้องออมซื้อเองค่ะ เก็บตังค์ซื้อเองนะคะ
ไม่ได้เก็บตังค์ค่ะจะเก็บตังค์ซื้อ iPhone ค่ะแต่แม่ไม่ซื้ออันนี้ให้ค่ะเลยจำเป็นต้องซื้อเองค่ะ
อ๋อ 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 <laughs> เก็บได้เท่าไหร่แล้วคะในบัญชี
10,705 บาท
โอ้โหจำได้แม่นเลยนะคะ แล้วเงิน10,000นี่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่กับแม่ค่ะแล้วก็หายน่าจะหายสาบสูญเหลือ100
<laughs>
200แล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้มันจะแกะ
แกะได้ไหมเอามาให้แม่ช่วยดึง
นู่นหนูฉีกเลยได้ไหม
ได้หนูก็ตัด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 ด้านข้างไงคะ
ใจหาย
เอาไปไว้ไหนแล้วเมื่อกี้
<laughs> เอ้า
เอาไว้ไหนแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ
ฮะเอาไปไว้ที่ไหนเอาให้แม่ดึงช่วยมา เห็นยัง อ๋อมีไอ้เน่านั่งอยู่มุมห้องนะคะสีชมพู
อยู่ตรงเครื่องเป็น เรียโพนี่
<laughs> ชื่ออะไรคะไอ้ตัวนี้หนูตั้งชื่อว่าอะไรคะเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรคะเนี่ยโอ้น่าสงสาร
ก็เน่าไง
<laughs> อ๋อเจ้าเน่า
มีข้างบนอีกนะ
โอ้
มี
มีเจ้าเน่าข้างบนด้วย
น้องกวางมีโพนี่แขวนอยู่
โอ้ โห อ่ะ
โอเค
โอ้โหได้แล้วโอ้โหลายน่ารักมากเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะลาย
จริงๆจะบอกความลับนะคะของมาส่งงานแล้วค่ะแต่ว่าแม่พรุ่งนี้เมมไทยค่ะ
ว่า อันนี้ไม่มีเมมค่ะอันนี้ไลฟ์สดเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ้าวทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกคะ
<laughs> ไลฟ์สดใน YouTube ค่ะ เพิ่งจะว่างค่ะพอดีวันนี้ปรับปรุงร้านก็เลยมีเวลาค่ะปกติจะไม่มีเวลาเลยค่ะ <laughs> เพราะต้องนั่งเฝ้าร้านค่ะน้องออมก็ไม่มีเวลาต้องว่าต้องเลี้ยงน้องนะคะ วันนี้ยายอาบน้ำให้น้องก็เลย
ย่อยอ่ะ
โอ้โหใหญ่มากลายสวยนะคะ
หนัก
ที่สีน้ำเงินนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์และก็ดีก็คือมัน ไม่เปื้อนง่ายใช่ไหมคะ อ๋อ อือหือลายน่ารักมากเลยอ่ะลองปูเลยค่ะปูแล้วนอนเลยค่ะ
ของพอใจ ของพอใจก็มี
ของพอใจลายอะไรคะ
ลายไดโนเสาร์
โอ้โหน่ารักมากเลยค่ะ โอ้โห
แมว
เอาแกะเลยค่ะแกะอันนี้เป็นอะไรคะนี่
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อ๋ออันนั้นเขาเอาไว้ใส่กับเตียงค่ะเวลาถ้าเรามีเตียงเหมือนเตียงที่ห้องแม่ไงคะ
เฮ้ยอันนี้ใส่ได้ไหม
ได้ค่ะเอออย่างนั้นแหละค่ะ อืม
มันดูแปลกๆนะคะ
ไม่แปลกหรอกค่ะ โอ้โหเอาโอ้นิ่มไหมคะ
โอ้
<laughs> เอาใหญ่มาก
ใหญ่เกินไป
<laughs> อ่ะ อ่ะปูดีๆ
เอ้าเน่าโดนทับค่ะไม่เป็นไร
เอาหน้าออกมาเอาหน้าออกมาจะได้สวยๆโอเค
ไม่สวยหรอกเน่า
เออให้เขานั่งที่นอนใหม่ได้สิ
เน่าสวยแต่โอ๊ย อ่ะ
อ่ะแกะที่นอนไปแกะผ้าห่ม
นอนไป เอ้ยผ้าห่ม กันไกลเลย
อ้าวกรรไกรหายอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ผ้าห่มจะใหญ่ไหมคะลองดูสิเนี่ยเขาห่อมาให้แค่เนี้ยดูซิว่าเปิดแล้วมันจะขนาดไหน ดูค่ะ แกะได้ไหมคะ แกะไม่ได้กรรไกรตัดด้านข้างเลยค่ะ นั่นแหละระวังมือ Good job โอ้ลายเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ผ้าหนาดีมาก
ว้าวดูสิ
โอ้ติดเลย
ลองกางดูค่ะ ผืนใหญ่ไหมคะ ผืนใหญ่ไหม ผืนใหญ่มากลายน่ารักมากเลยนะคะ
นุ่มด้วย
สำหรับ นุ่มด้วยนุ่มไหม
นุ่ม
ดูสิอันนี้กี่ฟุต5 ฟุต
น่าจะใช่
5 ฟุตนะคะ สำหรับนอนคนเดียวกำลังดี
ถ้าคุณนี่ก็นอน หาสักสองสามคนเลย
อ๋อก็ได้นะคะ แต่ถ้า6 ฟุตมันก็จะปีมันก็จะใหญ่กว่านี้เอาอันนี้ก็ดีแล้วค่ะโอเค โอ
ยับหน่อ้ยเพราะว่า เนื่องจากหนูเอานำไปเป็นโซฟาค่ะหนูขย่มมันจะ
อืม อ๋ออันนี้ดูที่หมอนข้างลองแกะออกมาดินิ่มไหม
หมอนข้างนี้หนูจะไม่เอาไว้ตรงนี้ มันจะดำ
ดูสิ เป็นยังไงบ้าง นุ่มดีไหม
เอ้า ก็หอมมาดีอ่ะ
หืม
ก็หอมมาดี
อืม
นี่อันนี้ที่แกหนูตัดให้
อืม
นี่ค่ะ
อืม
ต้องมาหาก่อนว่าไหนคือหมอน
อ
ไหนคือหมอนื
มจะไม่ซักเลยเหรอคะ
ไม่เอา
<laughs> อ๋อจะลองใส่ก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ได้ลองใส่อย่างเดียวค่ะ
จะนอนเลยเหรอคะโอ้โหจะไม่เหม็นเหรอคะ
ใส่ไปเลย ไม่ค่ะ
อ๋อต้องซักก่อนนะคะ
ไม่เป็นไร
<laughs> โอเค
นู่น
สรุปวันนี้ได้อะไรบ้างคะมีทั้งหมดกี่ชิ้นอธิบายสรุป
หมอนค่ะ
ราคา 1,300เท่าไหร่นะ
356ค่ะ
356 บาทรวมส่งแล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็มีที่นอนมีผ้าห่มมีหมอนข้างสองแล้วก็หมอนหนุนสองนะคะมีปลอกหมอนให้เรียบร้อยนะคะ
เหมาะสำหรับคนงบน้อยมากเลย
หนึ่ง หนึ่งสอง 3 4 5 6 6 ชิ้นนะคะ คุ้มค่ามาก โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายท่านผู้ชมค่ะเสาร์อาทิตย์ตามติดชีวิตลูกครูครูอุ๊สายเปย์
เบ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
โอ้
หลับไปแล้วค่ะ หลับจริงค่ะ
เอา
<laughs> วันนี้หลับนานมากค่ะ หลับแต่บ่าย 3เพิ่งจะตื่นเลยได้มาเพิ่งจะมาไลฟ์ค่ะ
พอได้